สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะเรื่องนี้มีอยู่ว่าวันนี้ค่ะแหวนอยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมนะคะ มาทำความรู้จักกับวันสำคัญของเกษตรกรไทยวันหนึ่งนั่นก็คือวันพืชมงคลนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะก็จะมีพิธีที่สำคัญอยู่ด้วยกัน2พิธีค่ะ ก็คือพิธีวันพืชมงคล และพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญทั้งหมดนี้ติดตามได้ในเรื่องนี้มีอยู่ว่าค่ะ
ในงานพระราชพิธีวันพืชมงคลนี้จะมีความเป็นมาอย่างไร รวมถึงพญาแรกนาคือใคร และเทพีหาบเงินหาบทองจะมีการคัดเลือกอย่างไร มาฟังกันค่ะ
งานพระราชพิธีวันพืชมงคลนี้มีประวัติความเป็นมาและความสำคัญอย่างไรบ้างคะ
งานนี้จะมีสองพระพิธีรวมกันนะครับ งานแรกเป็นงานพืชมงคลนะครับซึ่งจะเป็นงานในส่วนของพิธีสงฆ์
ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งก็คืองานพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญนั้นจะมีส่วนของงานพิธีพราหมณ์เข้ามาด้วย
ค่ะ
ทั้งสองงานนี้นะครับ ก็เป็นการเริ่มต้นมาตั้งแต่สมัยโบราณกาลแล้ว
เรื่องนี้มีอยู่ว่าในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ได้มีการประกอบพระราชพิธีนี้มาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 1แต่ผู้ที่ทำการแรกนาเปลี่ยนเป็นเจ้าพระยาพลเทพ คู่กันกับการยืนชิงช้า แต่พอมาในสมัยรัชกาลที่ 3 ค่ะ ให้ถือว่าผู้ใดที่ยืนชิงช้านั้นเป็นผู้แรกนา จนมาในสมัยรัชกาลที่ 4 ได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดมีพิธีสงฆ์เพิ่มขึ้นในพระราชพิธีต่างๆทุกพิธี ดังนั้นพระราชพิธีพืชมงคลจึงได้เริ่มมีขึ้นตั้งแต่นั้นมา